แก้วเชคยี่ห้อนาราผลิตมาจากพลาสติกคุณภาพดี เหมาะสำหรับนำมาใช้กับอาหารและเครื่องดื่ม เนื่องจากปราศจากสาร BPA ให้คุณมั่นใจว่าปลอดภัยต่อสุขภาพอย่างแน่นอน ที่สำคัญแก้วเชครุ่นนี้ยังมีแผ่นช่วยตีฟองสำหรับช่วยให้โปรตีนแตกตัวไม่จับเป็นก้อนวูดด้วยค่ะ ดังนั้นหลายๆคนจึงนิยมนำแก้วรุ่นนี้มาใช้ชงอาหารเสริมต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่านอกจากจะออกแบบมาสำหรับเขย่าผสมผงโปรตีนให้เข้ากันโดยเฉพาะแล้ว ยังออกแบบลวดลายของแก้วออกมาได้อย่างสวยงาม น่าใช้มากๆเลยล่ะค่ะ แก้วเชคคลาสสิก ยี่ห้อ Energy เป็นแก้วเชคที่ผลิตมาจากพลาสติกคุณภาพดีที่มีความแข็งแรงพอสมควร จึงเหมาะสำหรับนำมาเขย่าเครื่องดื่มชนิดต่างๆ รวมไปถึงเขย่าอาหารเสริมด้วยค่ะ แถมคุณยังมั่นใจในความปลอดภัยได้ 100% เนื่องจากแก้วเชครุ่นนี้ปราศจากสารบิสเฟนอล A BPA ซึ่งเป็นสารเคมีประกอบหนึ่งในวัตถุที่พบมากในพลาสติกชนิดต่างๆนอกจากนี้การออกแบบยังออกแบบมาให้เหมาะกับการเขย่าทุกประเภทด้วยขนาดเหมาะมือ และฝาปิดที่แน่นสนิทไม่หกเลอะเทอะเวลาเขย่าอย่างแน่นอน Herbalife Nutrition เป็นแก้วเชคที่เหมาะสำหรับพกพาไปได้ทุกที่ ทุกการเดินทาง เนื่องจากมีขนาดกำลังดีและมีความแข็งแรง ไม่เสียหายง่าย อีกทั้งยังเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการผสมโปรตีน และอาหารเสริมประเภทชงได้ดี รวมถึงสามารถใช้ผสมเครื่องดื่มค็อกเทลต่างๆได้อีกด้วย เนื่องจากตัวแก้วเชครุ่นนี้ผลิตจากสเตนเลสคุณภาพดีมีมาตรฐาน แถมฝาปิดแก้วยังผลิตจากพลาสติกชนิด food grade ที่สามารถใช้ร่วมกับอาหารหรือเครื่องดื่มได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ แก้วเชคใบนี้เป็นแก้วเชคแบบสเตนเลสเหมาะสำหรับผสมค็อกเทล ชานม หรือเครื่องดื่มต่างๆ โดยสเตนเลสที่นำมาผลิตเป็นสเตนเลสคุณภาพดีที่มีความแข็งแรงทนทานสูง ทำหลุดมือตกแล้วไม่แตกหักแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ยังมีประสิทธิภาพทนต่อความร้อนและความเย็นได้เป็นอย่างดี หากแต่น้ำหนักของแก้วกลับเบาสบาย เขย่าแล้วไม่เมื่อยมือและยิ่งไปกว่านั้นแก้วเชครุ่นนี้ยังมาพร้อมกับฝาครอบพร้อมตะแกรงที่สามารถกรองกากใยต่างๆได้เนียนละเอียดทำให้เครื่องดื่มมีเนื้อสัมผัสเนียนนุ่มยิ่งขึ้นค่ะ หากคุณกำลังมองหาแก้วเชคสำหรับชงอาหารเสริมสักใบที่มีคุณภาพสูงแต่ราคาไม่แพงมากเราขอแนะนำแก้วเชคสำหรับชงโปรตีนพร้อมลูกเหล็กสเตนเลสยี่ห้อ Herbalife Nutrition ใบนี้เลยค่ะ เนื่องจากวัสดุที่นำมาทำเป็นพลาสติกที่คัดสรรเกรดพรีเมียม ปลอดภัยจากสารพิษ 100% และยังมีลูกเหล็กสเตนเลสที่ช่วยให้การชงของคุณง่ายมากยิ่งขึ้นแถมมาด้วย นอกจากนี้ยังมาพร้อมสีสันสดใสด้วยการพิมพ์ UV ของโลโก้โภชนาการ Herbalife Nutrition โดยเฉพาะอีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด